อ้าว ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกูเอก Channel นะฮะ ตอนนี้เราจะพามาดูการแข่งขันเตะจุดโทษ ระหว่างทีม หนองแลงจูเนียร์นะฮะตอนนี้รับโกก่อนนะฮะ ปะทะ เฮาเล่นเป็น คนแรกเจอเลยนะกวนอูปะทะ ข้าวปั้นนะฮะโอ๊ก ลูกแรกโอ้โหไม่ผ่านนายทวารข้าวปั้นนะฮะท่านผู้ชม ถึงจะกินมุมแล้วนะฮะแต่ว่า น้ำหนักยังไม่ค่อยได้ ก็เลยยังไม่ผ่านนายทวารข้าวปั้น นะครับ เรามาพบกับคนที่สอง นายทวารก้องให้รวยของเรา ปะทะทีม หนองแรงจูเนียร์ของเรา มาดูมุมนี้ดูบ้างนะฮะเป็นไง หนองแรงจูเนียร์นะเป็นคนยิงแล้วก็ เอาอยู่เลยนะ โอ้โหเสียบมุมล่างเข้านะฮะ สุดสวยเลยทีเดียวนะฮะเจ้าตัวบอกว่าผมเนี่ยสุดยอดจริงๆ โอ้โห อ่านะสอนอเต็ง คนที่สองนะฮะ ของทีม จำไม่ได้แล้ว สอนอสอนอมุมซ้ายมุมขวาตรงตรงโอ้โหกินตรงกลาง ว่าด่าเลยอย่างว่า เจ๋งเลยนะอุตส่าห์ใส่เสื้อกล้วย กะว่ากินกล้วยกล้วยเป็นลิงกินกล้วยกล้วยนะฮะ ไม่ได้สักอันนะฮะ เจอกับคนที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะดูเอานะฮะ สิบล้อปะทะ เขาชื่อสิบล้อนะฮะไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะฮะปะทะกล้องให้ด้วยหุ่นพอกันได้ใส่กันเลยใส่กันเลยนะพี่ เรียบร้อยโอ้โห โอ้โหนี่ค่าโรนัลโดนะฮะเมื่อกี้แต่มาแค่ครึ่งเดียว อ้าวดูคนต่อไป
มาทีมก็ดูอ๋อ
ปะทะ หนองแรงจูเนียร์ กับ เฮาเล่นเป็น ตัวแทนของเฮาเล่นเป็นนะฮะ ก็คือ ว่าของเรานะฮะตัวแทนเฮาเล่นเป็น
ว่าว่า
ปะทะ
เช็คอีกเช็คอีก
หนองแรงจูเนียร์
เช็คดิอยู่ทำไมฝ่ายนั้นฝั่งไปอยู่ด้านโน้นแล้วแต่เหรอ รู้ไหมว่ายืนไม่ตรงกลางนะตรงนี้
มันเป็นเทคนิคของเขานะกรรมการนะฮะอย่าไปวุ่นวายกันนะฮะ ข้าวปั้นบอกกรรมการวุ่นวายผมเลยผมจะยืนอยู่ข้างเสาคนเดียวก็ไม่เป็นไรนี่นะ ให้วายิงมาเลยวาจัดไปแล้ว โอ้โหนิดเดียวไม่น่าเลยวาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ จะปัดข้ามคานทำไมทำไมไม่ปล่อยให้เข้าไปเลย ทีมหนองแรงจู้เนี่ย
ไม่เข้า
ไม่เข้านะเมื่อกี้ปัดข้ามคานไปเลย อ้าวดาวเตะของทีมหนองแลงจูเนียร์นะฮะ เซนเตอร์ คนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ นักเตะแข้งทอง สถิติไม่เคยพลาดนะฮะ เข้าทุกลูก มาดูวันนี้จะผ่านนายทวารกล้องให้รวยของเราหรือเปล่า กล้องให้รวย ต้องมองที่ฟุตบอล ต้องมองที่ฟุตบอลมาฝั่งไหน เอาเรียบเรียบร้อยผ่านกล้องไหมผ่านกล้องไหมอืม เซนเตอร์บอกว่า ซิวซิว ซัมนี่ซัมบายซัมบาย ซัมบาย อ้าวตัวแทนคนต่อไปของทีม เฮาเล่นเป็น ไทยโอ้โหนี่นะฮะโฉมหน้านะฮะ ตัวแทนของทีมเฮาเล่นเป็นนะครับนี่คือคนนี้เลยนะฮะความหวังของทีม ประสบการณ์ ไม่เคยเข้านะฮะแต่รอบนี้จะเข้า รีบมารีบเตะตุ้มตามที่เรียบร้อยตรงมือโกมือโกไม่ได้ทำอะไรเลยยืนเฉยๆโดนซะงานนะครับ เอามาแล้วนะฮะ เขาคือ
ให้ยิงให้ยิงทุกคนให้ยิงทุกคน
เซเว่น อีเลฟเว่นแต่ใส่เบอร์ยี่สิบเก้ามา สถิติยิงไม่เคยพลาด นะฮะเอาแล้วจะให้ใบแดงแล้วนะมือกรรมการนะจะให้ใบแดงนะอย่าตั้งนานนะกรรม ใบแดงเริ่มหลุดล่อยเข้ามาแล้วนะฮะ ข้างซ้ายนะฮะกล้องของเรา บอกว่าไม่ได้กินผมหรอก เซเว่นบอกว่าเจอผมแน่เจอผมแน่เซเว่นบอกเป็นไง โอ้โหชนเสาเข้าเกือบแล้วนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห กล้องบอกว่าจะออกข้างไปเลยก็ไม่ได้เนาะ โอ้โห เอานะฮะตัวแทนของทีม เฮาเล่นเป็นนะครับ นี่คือชมหน้าเจ้าบิ๊กของเรานะฮะความหวังของทีม สถิติไม่เคยพลาดแต่ตอนนี้ไม่เข้านะฮะ เตะทุกครั้งตรงมือโกทุกครั้งนะ โอ้โห เขาบอกว่าเสียใจไม่ไหวแล้วนะฮะเพื่อนลากไปทิ้งเลยนะฮะท่านผู้ชม เตะไม่เข้าลากไปทิ้งอย่างเดียวนะเอามาดูคนต่อมาของทีม
สามปีครับ
โอ้โหมือโกของเรา
ดูหน้าตาผู้รักษาประตูเศร้ามากเลย
ผมไม่เคยรับได้สักทีครูครูช่วยผมด้วยนะฮะลูกนี้ผมก็น่าจะเหมือนเดิมมาดูว่าจะเหมือนเดิมหรือไม่มาดูรู้มันมันมัน โอ้โห สังเกตจากหน้ามือโกแล้วรู้เลย นะฮะ อ่ะเหลือคนสุดท้ายแล้วเร็วๆนะฮะฝนตกแล้วนะฮะ เอานะฮะเอา กล้องมาเตะก่อนที่ โอ้ครับมือโกปะทะมือโก ระหว่างกล้องให้รวยคนแรกหรือเปล่า ที่จะ เข้า
แป๊ะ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 เอาเลย
ยิง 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 อือหือ
บอกว่ามึงก็บ่
ไปรับโกเลยทีนี้
เออกูยิงมาได้
กล้องไปรับโกเลย ใช่ไหมเอิร์ธ
ครับครับ
ครับครับ เอามาดูคนสุดท้ายของทีมหนองแลงจูเนียร์นะฮะ ยิงโดย ข้าวปั้นหนองแรงจูเนียร์ เจ้าของสถิติยิงไม่เคยพลาด ตาข่ายพังมาแล้วหลายอันแล้วลวกนี้เป็นยังไงสวบ โอ้ เข้าลมเลยนะฮะหมดแล้วฝนตกเรียบร้อย ก็ขออำลาพาจากพี่เออนี่เจ้าบิ๊กนะฮะยิงไม่เข้าอีกตามเคยสถิติการยิงมาไม่เคยเข้าเลยนะฮะนี่นะฮะชมหน้าครับ
เขาอยู่คู่ เขาอยู่คู่มันพฤหัสก่อน
โมคาไงไม่เข้าเหมือนกัน
ครับเขาเขาลงนึงคู่กับหมู
โอ้เขาลูกนึงอยู่โอ
แต่เขา
้
ไปแล้ววัวสิ่งนี่
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ
ลาไปก่อนอาทิตย์ก่อนผมยิงเขาอยู่ไหนคู่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดฮะกดห้ามกดกดกดอะไรก็กดไปนะฮะโอเคนะครับ สวัสดีครับ
บอกกดติดตามมาไทยแล้วเด้อ
เอา แม่นบอกเอาฟิว
แม่นครับ